ทุกคนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กำลังจะมาวาดรูปกันนะคะ อันดับแรกแล้วต้องกดที่ A บวก อืม เราจะทำยังไงดีเนี่ย ทำแบบนี้ไงล่ะ นี่รู้แล้ว เอาโอ๊ยเอาผิดมันอยู่ใกล้ๆกัน โอเค อันนี้มันดื้อมากเลยค่ะทุกคน ก็ไว้ตรงนี้ ไม่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเคนั่นก็เสร็จแล้วค่ะ กดอีก แล้วก็ ทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ ข่าวนี้เรากำลังจะมาทำให้คอมเรา error กันนะคะ อืม อะฮัลโหล โอเค เฮ้ย เอ้ยฮัลโหลมันหมุนเองฮัลโหลมันหมุนเอง อือหือ โอ้ฉันหายไปไหนอะ เออฉันมาแล้ว โอ้โห อืมมันที่ที่ว่างเปล่าด้วยนะ โอเค ไม่งั้นเรารออยู่ตรงนี้ดีกว่าเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยแล้วเราเจอตัวอะไร เราเจอตัวอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้า ให้เรายังไงต่อแล้วเขาก็บอกว่าให้เราเปลี่ยนเมาส์ คืออะไร เปลี่ยนเมาส์เหรอ มันกลายเป็นแบบนี้เหรอ ไม่ใช่เปลี่ยนมากลายเป็นอย่างนี้เขาบอก เขาเปลี่ยนแล้ว ลากตัวนี้กลับมาที่เดิมใช่ไหม เออ เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันก็มีหน้าอีโมจิที่ ที่เป็นหน้าอีโมจินรกนั่นก็คือเป็นหน้าอีโมจิแบบนี้ เฮ้ย มันแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ต้องอ่าน อุ้ยต้องอ่านอีกด้วยเหรอเนี่ยทุกคน มันคืออะไรอ่ะ ความสยองขวัญที่ไม่มีในแท้จริง เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เราจะต้องอ่านอันนี้นะคะทุกคน เอ้าเรื่องนี้เหรอมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค ให้ ให้เราอ่านใช่ไหม คุณเห็นว่าฉัน error แล้ว ฉันไม่มีทางสิ้นสุดที่จะให้คุณออกมาจากคอมพิวเตอร์แห่งความนรกได้ คอมพิวเตอร์แห่งความนรกนี้จะมีชื่อเสียงที่แปลกประหลาด คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะเป็นอย่างนี้ A H A คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ของคุณได้ถูกทำลายไปด้วยฉันที่เป็นมิตรกับนรกไปแล้ว ถูกทำลายยังไงอะ มันคืออะไร มันคือย่อยๆ โอเค อันต่อไปเขาเขาก็เลย เขาก็เลยบอกว่า เออ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย อีกแล้วเหรอ เฮ้ย เขาเอาแล้วจนเอาเอารูปนี้มาให้ เฮ้ย เขาบอกว่าดึงเอาไปเก็บไว้ในคอมได้ โอเค รูปนี้เป็นรูปของความโชคร้ายอ่ะ ให้ทุกคนดูสิ เฮ้ย เขาบอกว่าให้เปลี่ยนสีเมาส์เขาว่ามันเป็นสีดำหมดเลย โอเค ขอเปลี่ยนสีเมาส์ก่อน แต่แล้วเนี่ยอ่ะ ถ้าเขาก็บอกเอาให้อีโมจิกินโอ้ ให้กินเหรอจะเป็นยังไง ยังไง เฮ้ยตอนนี้อีโมจิกินมัน มัน มันเป็นหน้าแบบเนี้ย มันเป็นหน้าไอดีใช้ได้โกกาก็ได้ โอบายดีซินี่อีดินี่อ่ะ เฮ้ยเอาเอาตอนที่มันกินมันกินแบบเนี้ยกินแบบขอความช่วยเหลือ เออฉันไม่อยากกินนะ ยัดเข้าไปในปากเลย โอเคไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว แล้วดูแล้ว แล้วยังไงต่อเอาสัตว์ประหลาดนั้นมันมันถูกอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดนั้นไม่อยู่ตรงนี้โอ้โหสงสัยน้องจะอันนี้มั้ง เฮ้ย อ๋อน้องไม่ได้กิน ข้อต่อไปน้องก็จะทำได้แบบนี้อ๋อ อาโตเซตเออเฮ้เฮ้เฮ้ ฉันน่ะจะไปฆ่าตัวตายคุณ แต่ว่ามีห้องหนึ่งใช่ไหมมันอันตรายอุ้ย เขาบอกว่ายังทำไม่เสร็จอุ้ย แล้วมาแล้วแล้วทำให้เรามาอ่านตอนนี้ได้ยังไงอ่ะ เออ หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ เอชิสโกแล้วก็เออ เฮ้ฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง มีห้องหนึ่งใช่ไหมเขาเป็นฆาตกรแต่ว่าฉันได้หมดสติลงไปเขาฆ่าฉัน แล้วคุณอ่ะจะเป็นยังไงถ้าเกิดเขาอ่ะฆ่าคุณ ตอนนี้ฉันจะบอกห้องของเขาให้นะสามเฮ้ยอะไรอ่ะหนึ่งสามศูนย์โอ้โห ห้องเขาจะเป็น ห้องเขาจะเป็นแบบนี้แหละแล้วคุณจะจำห้องเขาได้ไหมเขาเขาอะเป็นมิตรกับเราแต่ว่าเขาไม่รู้ ว่าเขาว่าเราเขาว่าเขาไม่ได้เจอกันเขาเขาว่าเขาไม่ได้เจอกันกับคนนั้นอะเออที่มันที่มันเป็นคอมพิวเตอร์แห่งความชั่วร้ายอะเขาก็เลยฆ่านะคะอย่างคำเนี่ย คำนี้กับคำนี้ คำคำนี้กับคำนี้นะคะแล้วก็คำนี้ คำนี้กับคำนี้นะคะ มันต่อเรื่องการของฆ่าตัวตาย จีซอ ฉันชื่อว่าจีซอนะโอ้โห ชื่อเท่เชียว ชื่อว่าจีซอ เหลืออีก เหลืออีกหนึ่งข้อที่คุณต้องอ่าน อุ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่นะ ตอนนี้เขาอะเริ่มตายเริ่ม error เหรอ เอ้าทำไมเขาถึงเอาอีโมจินี้ล่ะ เฮ้ย เอ้ย คืออะไรอะ มันคืออะไรของเขา สยองยังไงอะ โอ้โห คืออะไรอะ มัน เขาให้เราอ่านหรือเปล่า ตอนนี้ เนี่ย มันเป็นหน้าอีโมจิแห่งความสยองขวัญนะนี่ อันนี้สยองเกิน อันนี้ไม่สยองนะคะ ก็สามารถเก็บเอาไปทำได้ แต่ว่าอันเนี้ยห้ามเก็บเอาไปทำโดยเด็ดขาด ไม่งั้นน่ะ มันจะเป็นอีโมจิที่ผิดกฎหมายนะคะทุกคนเนี่ย อันเนี้ย มันมันเป็นอีโมจิที่ผิดกฎหมายแล้วเขาจะพิมพ์มาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ถูกตำรวจจับว่าผิดกฎหมายกับจากอีโมจินี้หรอก คุณน่ะ รู้ไหมว่าฉัน error แล้ว รู้แล้ว ถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วก็ ก็ตามฉันเข้ามาในคอม อุ้ยแบบคำเนี้ยคำนี้เป็นคำสยองแบบ อันเนี้ยเป็นแบบสยองมาก ก็คือตามฉันเข้ามาในคอมพิวเตอร์อะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันอะจะฆ่าตัวตายคุณอายุห้าขวบ แล้วเขารู้ได้ยังไงอะเราก็ห้าขวบ ฉันอะห้าขวบ แล้วเขาก็รู้ว่าเราอายุห้าขวบด้วย โอ้โห แล้วพอจากนั้น เออ เออ อะไรนะ แล้วพอจากนั้น I is fear dear โอ้ I is fear dear คนที่ฆาตกรชื่อว่า I is fear dear ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เราเราปวดฉี่ก็ได้มานะคะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เออ ชิบชิบ ชิบเอ้าชิบเอ้าชิบเอ้า เออ อุ้ย ชิบ โอเค เอ้ย ไออีฟีเดียนั่นก็คือคนที่ฆาตกรใช่ไหม เขาชื่อว่าไออีฟีเดียนะคะทุกคน ทุกคนเราชีเสร็จแล้ว ไออีเฟียเดียนะคะทุกคน เพราะว่าเขาได้ถามคนนั้นด้วยนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร เขาจำชื่อคนนั้นไม่ได้เขาก็เลยฆ่า นะคะทุกคน โอเค อย่างต่อไปนั้นก็คือ ตอนนี้ฉัน ตอนนี้คุณอะยังไม่รู้ชื่อเขา ฉันบอกไปให้แล้วเมื่อกี้ เขาชื่อว่าไออีเฟียเดียนะคะ ก็จะมีจุด ไอเนื้อโอ้เขาเป็นผู้หญิง เขาเป็นผู้หญิง แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงแห่งความชั่วร้าย โอ้ก็ว่าอยู่อะว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นตัวแมว เขาแมว เขาเป็นแมวเป้า เฮ้ยแล้วอีโมจินี้มันก็โผล่ออกมาด้วย น่าสยองขวัญ ข้อสอบนี้จบไปในทันที อ่า อ่า เฮ้ย เฮ้ย อีโมจินี้มันก็ผิดกฎหมาย เออเออที่จริงมันไม่ผิดกฎหมาย มันเป็นอีโมจิอ้วกที่น่ารักตะมุตะมิผู้เฮ้ย อันนี้ผิดกฎหมาย อีโมจินี้มันผิดกฎหมายแบบ แบบไอ้นี่แบบหน้า หน้า หน้าแบบหน้าเอียงอ่ะ ก็คือหน้าเอียงมันเป็นอีโมจิที่ผิดกฎหมาย ทุกคนดูมันเป็นอีโมจิที่ผิดกฎหมายหน้าเอียงอ่ะ เฮ้ย แล้วพอจากนั้น ไม่นะ ตอนนี้มันมีแต่ความหน้าเนี่ย โอ๊ย ถ้าเกิดเป็นอีโมจิคอหักนะคะ มันก็จะเป็นอีโมจิที่ชั่วร้าย เฮ้ย เราก็นี้เหมือนกันทุกคน เราก็นี้เหมือนกัน เฮ้ยทุกคน เราเราจับตรงไหนดี เอ้ย อันนี้มันหายไปแล้วเหรอเนี่ย เออ โอเค เฮ้ยเขาบอกว่าสามารถเอาอีโมจิที่ผิดกฎหมายไปใช้ แต่ว่าเราเราไม่เอาไปใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายเกินไป เดี๋ยว YouTube ก็จะรู้ ว่า ว่าเราเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ เราก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอันนั้นอะอุ้ยอะไรอะ เฮ้ย รู้แล้วหนเหรอ เมื่อกี้เราเห็นแบบแบบโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่า อืม เสร็จแล้วฉันเข้าไปแล้วนะ เฮ้ อืม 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 หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า ฟู เล่าเหล่าเนอเธอนะเราศึกษาวิชาการก้าวไป เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย แล้วเฮ้ยมาแล้ว ห้องปาร์ตี้ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นอีโมจิที่ผิดกฎหมายไหมคะ ทุกคน เรางงมาก โอเคค่ะ วันนี้ เอ้ย คืออะไรอ่ะ เขาบอกว่า เธอเอาอีโมจิทุกอันกลับบ้านเลย เพราะว่าคุณยังไม่มีอีโมจิ <gasps> ตอนนี้เขาอะโดน โดนอันนี้แล้ว เฮ้ย ตอนนี้เขาอะโดนฆ่าแล้วเย่ เขาโดนฆ่าแล้ว แล้วเขาก็กลับมาเป็นคนดีที่มันไม่ใช่ชั่วร้ายอีกรอบหนึ่ง เออ ลาลา พ่อแม่มารีพัดลำบอดอันนี้ เฮ้ย เขาบอกว่า เขาบอกว่าตอนนี้ เขาบอกว่าคุณดีใจไหมที่ฉันกลับมามีความสดใสเหมือนเดิม คราวนี้ฉันไม่ใช่ตัวร้าย เขาฆ่าฉันไปแล้ว ฉันเป็นวิญญาณที่รักคุณ ฉันเป็นมิตรกับคุณ เฮ้ย เขาเขาบอกว่า เอ้ย คุณน่ะ เอ้ย ฉันเมื่อกี้เราอ่านผิด คุณน่ะ ได้ไปเจอกับประสบการณ์ที่ฉันได้ฆ่าตัวตายตัวเอง และเพราะจากนั้นฉันก็เป็นมิตรกับคุณ ความชั่วร้ายที่อยู่ในสมองฉันมันหายไปแล้ว แล้วพอจากนั้นฉันจะให้อีโมจิสุดน่ารักของคุณมาให้ อีโมจิฉันก็มีเหมือนคุณนะ ฉันก็รักเธอนะ โอ้ ตอนนี้เขากลับมามีความสวรรค์เหมือนเดิมแล้วทุกคน โอ้อีโมจินี้กลับบ้านแล้ว เออ ให้เอาแป้นพิมพ์ใช่ไหม ให้เอาแป้นพิมพ์มาใช่ไหม เออ ให้เอาแป้นพิมพ์ใช่ไหม แป้นพิมพ์อ่ะ นี่ไงแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์เราเป็นสี ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริง นี่ไงแป้นพิมพ์ของเรามาแล้ว โอเคใส่เข้าไป อู้ เสร็จแล้วเย่ อันนี้มาจิเราก็เสร็จไม่ทันที ยกแป้นพิมพ์ของเรากลับเข้าไปในนั้น ชิป ชิป โอเค เย้พี่ เขาบอกว่าสามารถเอาอีโมจิปาร์ตี้กลับบ้านได้หู ใจดีเกิน โอ้โห โอเค โอ้ยหนักมากเลยอ่ะ โอเค เอาใส่ไว้ในอันนี้ดีกว่า เออ อันนั้นอ่ะ เออ อะไรนะแป้นพิมพ์อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอดีกว่าวิวินเบดิ I am deep I am deep I am ตุด I am ตุด โอเค เพราะจากนั้น แล้วเพราะจากนั้นมันก็เริ่มมีความสว่างเหมือนเดิมดึงดึงได้ดูได้ดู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 โอ้โหเอาอิมเอาอิโมจินี้กลับบ้านได้อูเว้ยโวว้าวเว้ยโว วาอีโตอีเมเมวาอีโตอีเม วาอีโตอีเมเมวาอีโตอีเมเม เราจะทำเป็นแมวให้ดูนะ เฮือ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  เมียวเมียวเมียว โอเคเสร็จแล้วเราก็ทำการ ทำทำแบบนี้กันนะคะทุกคนเพราะว่าเราทำสวยมากน้องแมวอ่ะ เคยทำไปแล้วนานเป็นชั่วโมง นะทุกคน เย้ โอ้โห แล้ว เฮ้ย เฮ้ย แล้วอะไรอีกแล้ว อืม คราวนี้ เริ่มยากขึ้นแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เขาบอกว่า คุณจะรับซ่อมหรือไม่รับซ่อม ถ้าเกิดคุณไม่รับซ่อมแล้วก็เครื่องจะพัง เอาจริงด้วยหูแล้วต้องซ่อม โอ้ยเขาบอกว่า เดี๋ยวฉันจะซ่อมให้นะโอ้โห ใจดีมากเลย เขาจะซ่อมให้โอ้โห สาคิดที่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอืมอืมอืม อืม